หวัดดี YouTube และผู้ชมทุกท่านครับวันนี้ก็มาอยู่กันในรายการ Obito TV แล้วก็มาอยู่กันในเกม Nam Piece กันแล้วนะซึ่งในวันนี้ก็จะมาสอนทำ Cid V1 Cid V2 แล้วก็ตามด้วย Cid Beta นะฮะก็จะมีทั้งหมด 3 เวอร์ชันนะฮะแล้วก็วันนี้มาในลุคซานตาคลอสนะคุณผู้ชมนี่ฮะโอ้โห ซานตาคลอสที่แบบว่าอย่างเท่นะครับมีคำว่า Merry Christmas I am Santa Claus นะครับใครที่แบบว่าอยากซื้อก็เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์กลุ่มไว้ใต้ล่างคลิปให้นะเป็นกลุ่มเสื้อ 2 กลุ่มนะก็สามารถแบบว่าไปซื้อกันได้นะเทศกาลคริสต์มาสจะเหลือ5 Robux ถ้าเกิดว่าเลยไปแล้วเนี่ยอาจจะเป็นแสนแสน Robux เลยนะคุณผู้ชมนี่ฮะก็สามารถซื้อได้นะครับนี่ฮะเสื้อซานตาคลอสสุดเท่ครับโอ้โหอย่างจ้าบเลยครับคุณผู้ชมแต่ก่อนจะรับชมนะก็ฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยเพื่อเป็นกำลังใจแล้วก็จะมีร้านจะมาแนะนำครับผมร้าน dzeedshop ร้านกด game pass ไม่ว่าจะเป็น Blox Fruits All Star Tower Defense Anime Vanguard Map Fish และมีบริการรับเติม Robux ด้วยมีรหัส Blox Fruits และ map Fisch ขายบริการเยอะแยะเต็มหมดใครสนใจลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปนะฮะเอาละครับก็เดี๋ยวเรามาดูดาบ Cid V1 กันดีกว่านะวิธีการทำเลยให้เราเนี่ยไปที่เกาะอีเวนต์นะครับนี่ฮะข้างหน้าเกาะแรกแล้วครับก็จะเป็นเกาะอีเวนต์นะครับนี่ฮะต้องรีบทำนะเพราะว่าอนาคตเนี่ยไม่รู้ว่าจะหาได้หรือเปล่านะครับนี่สำหรับใครที่มาครั้งแรกเลยก็มาที่นี่นะครับแล้วก็หา Orb Shadow ครับคุณผู้ชมนะหาจากการตี Cid คาเกโน่ร่างธรรมดาครับนี่ฮะโอกาส drop ปริศนานะครับแล้วก็หาไปเลย1ลูกพอเราได้แล้วนะครับนะก็หน้าตาของมันเนี่ยก็จะเป็นแบบนี้นะฮะนี่มันจะชื่อว่า Orb Shadow นะครับนี่ฮะให้เราหา Orb Shadow 1ชิ้นนะครับแล้วก็ตามด้วยพอเราหา Orb Shadow เสร็จแล้วนะคุณผู้ชมให้เราไปหาผ้าคลุมนะครับเฮ้ยมันไม่ได้เป็นผ้าคลุมมันเป็นมงกุฎนะฮะแล้วก็วิธีการหามงกุฎเลยให้เราไปที่เกาะทะเลทรายนะมันจะอยู่ซ้ายมือเกาะแรกสมมติว่านี่คือเกาะแรกแล้วก็ซ้ายมือเกาะแรกจะมีเกาะทะเลทรายนะคุณผู้ชมนะฮะให้เรามาที่นี่ครับนี่ฮะ แล้วเราก็จะเจอตรงนี้เลยมันจะมีแบบว่าอุโมงค์ฮะแล้วก็เข้าไปในนี้ครับแล้วก็เราก็ทำการสุ่มมงกุฎครับ 2.5% นะครับใครที่ใช้ auto click 0วิเนี่ยบอกเลยว่าได้โคตรง่ายนะครับนี่ฮะนะสุ่มจะไปเรื่อยๆจนกว่าจะได้มงกุฎนะคุณผู้ชมพอเรามี Orb Shadow แล้วก็ตามด้วยมงกุฎนับ2อย่างนี้นับให้เราไปฟาร์มค่าหัวไปเลย5ล้าน ค่าหัวเนี่ยฟาร์มจาก monster เกาะไหนก็ได้นะคุณผู้ชมพอเราฟาร์มเสร็จแล้วให้เราไปที่เกาะอีเวนต์นับนี่ข้างหน้าเกาะแรกเลยครับคุณผู้ชมเกาะอีเวนต์นะครับมันจะเป็นเกาะหน้าตาแบบนี้พอเรามาถึงแล้วให้เรามาหาซิคาเกโน่นี่ เราก็ทำการใช้ค่าหัว5ล้าน Orb Shadow Shadow มงกุฎนะครับเราก็ซื้อได้เลยครับเพียงแค่นี้เราก็จะได้ Cid V1 มาแล้วครับคุณผู้ชมนี่ฮะก็จะเป็นดาบดำๆแบบนี้นะฮะเอาเดี๋ยวผมจะลองรีวิวดูนะว่าพลังของมันจะเป็นยังไงกดฟัน ส่วน skill แรกครับนี่เป็นการยิงคลื่นนะครับแล้วก็ระยะประมาณตรงนี้นะครับผม skill 2นี่เป็นการกางแขนนะครับแล้วก็มีออร่าสีดำออกมานะครับเนี่ยก็นี่ก็คือ V1 นะคุณผู้ชมเอาละครับก็เดี๋ยวเราไปดู V2 กันดีกว่าครับ เอาละครับก็เดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำ Seek V2 หรือว่า Shadow V2 กันดีกว่าครับวิธีการทำเนี่ยก็คือให้เราเนี่ยไปหา Shadow V1 มาครับแล้วก็ตามด้วย Orb Atomic แล้วก็ตามด้วย Seek Eye แล้วก็ตามด้วยค่าหัว 50 ล้านนะฮะอ่ะมาดูกันที่อย่างแรกครับก็คือดาบ Atomic V1 นะครับวิธีการทำให้เราย้อนกลับไปดูเมื่อกี้ได้ครับผมนี่ที่ผมสอนไปนะฮะแล้วก็ตามด้วย Orb Atomic วิธีการทำ Orb Atomic ครับก็คือให้เราไปที่เกาะอีเวนต์นะเพื่อไปหา Orb Shadow นะครับนี่จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับนี่เกาะอีเวนต์จะอยู่ข้างหน้าเกาะแรกเลยนะฮะนี่ให้เราเดินทางไปที่หน้าเกาะแรกเลยครับผม แล้วเราก็มาตีพวกซีคาเกโน่นะครับมันจะ drop Orb Shadow นะครับโอกาสปริศนาจะเป็นหน้าตาแบบนี้หาไปเลย2ชิ้นนะครับแล้วก็ต่อไปก็คือมงกุฎนะคุณผู้ชมมงกุฎจะอยู่ที่เกาะทะเลทรายนะครับให้เราไปที่เกาะทะเลทรายนะฮะ มันจะอยู่ซ้ายมือเกาะแรกนะครับผมจะไม่บอกทางแบบละเอียดนะฮะให้เราหาเองครับเกาะทะเลทรายครับเนี่ยพอเรามาแล้วเราก็เข้าไปในประตูครับแล้วก็จากนั้นเราก็ auto click กดหามงกุฎ 2.5% นะครับแค่กด auto click เฉยๆเลยนะครับเนี่ยหาไปเลย2ชิ้นนะครับนี่หา Orb Shadow 2ชิ้นแล้วก็ตามด้วยมงกุฎ2ชิ้น2ชิ้นนะครับเนี่ยพอเราได้ Orb Shadow Orb แล้วก็ตามด้วยมงกุฎ2ชิ้นนะครับนะให้เราไปที่เกาะนารูโตะนะครับนี่มันจะอยู่ใกล้ๆกับเกาะทรายเลยมันจะอยู่บริเวณตรงเนี้ยนะครับผม ผมจะไม่บอกทางแบบละเอียดนะให้คุณผู้ชมเนี่ยเดินหาเองครับเนี่ย พอเรามาถึงแล้วให้เราไปที่สำนักงานโฮคางิครับเนี่ยจะเป็นแบบว่าสำนักงานใหญ่ๆเลยนะครับนี่ฮะให้เรามาที่นี่แล้วก็เข้าไปในประตูตรงนี้นะครับนี่มันจะมีประตูให้เราเข้าได้นะครับเข้าไปตรงนี้นะครับเราก็จะเจอทางลงครับมันจะมีประตู2ฝั่งให้เราเลือกฝั่งนี้นะ แล้วเราก็ขึ้นไปบนไดครับเนี่ยแล้วก็เดินตรงไปแล้วครับผม เดินตรงไปเรื่อยๆครับแล้วก็จากนั้นเราก็จะเห็นโต๊ะครับตรงนี้เลยนะฮะให้เราเนี่ยทำการแบบว่าแลก Orb Atomic โดยการใช้มงกุฎแล้วก็ Orb Shadow นะครับแลกไปเลย Orb Atomic 2ลูกนะครับหาไปเลย2ลูกครับคุณผู้ชมนะฮะ แล้วเราก็เก็บใส่กระเป๋าเลยครับคุณผู้ชมต่อไปครับก็คือวิธีการทำ Seek Eye ครับผมนี่ Seek Eye จะเป็นหน้าตาแบบนี้เลยนะฮะ โอเคเดี๋ยวเรากลับไปที่เกาะแรกก่อนนะฮะ เอาละครับก็เดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำ Seek Eye กันดีกว่าก็คือเนี่ยฮะ Seek Eye ก็คือให้เราไปหา Orb Atomic ที่ผมสอนไปเมื่อกี้นะฮะแล้วก็ตามด้วยแชมเปี้ยนชิพนะครับจะเป็นถ้วยรางวัลนะครับนี่ฮะวิธีการได้แชมเปี้ยนชิพนะครับก็คือให้เราเนี่ยไปเกาะตรงนี้นะมันจะอยู่บริเวณใกล้ๆเกาะทรายนะครับฝั่งซ้ายมือเกาะแรกนะครับนี่ สมมติว่าเราอยู่เกาะทรายนะครับนี่ฮะเกาะทรายเนี่ยเกาะใกล้ๆเกาะทรายตรงนี้เลยมันจะเป็นเกาะตึกใช่ไหมให้เรามาที่นี่ฮะ มาที่นี่เลยครับผมพอเรามาถึงแล้วนะครับนี่สังเกตได้เลยว่ามันจะมีไอ้ตัวที่อยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็ตรงป้ายตรงนี้ใช่ไหมเราเดินมามุมนี้นะครับ แล้วเราก็จะเห็นได้เลยว่าจะมีประตูสองฝั่งให้เราเลือกฝั่งนี้นะครับ แล้วก็พอเรามาถึงแล้วนะฮะเราก็ระวังตัวที่อยู่ด้านในครับแล้วก็จากนั้นเนี่ยเราก็ทำการตีพวกนี้เพื่อหาลูกบอลนะครับลูกบอลโอกาส drop อยู่ที่ 10% นะครับเราก็หาลูกบอลไปแล้วครับคุณผู้ชมนี่ฮะเดี๋ยวผมจะลองหาให้ดูครับนี่ หาไปเรื่อยๆจนกว่าจะได้นะคุณผู้ชมนี่ฮะมันจะ drop เป็นลูกบอล 10% หาเยอะๆยิ่งดีนะคุณผู้ชม เอาแบบสัก20ลูก30ลูกไปเลยฮะเดี๋ยวผมจะขอหาก่อนแล้วกันนะฮะ เอาละครับก็สมมุติว่าคุณผู้ชมได้ลูกบอลมาแล้วนะครับลูกบอลหน้าตาจะเป็นอย่างนี้เลยนะฮะแล้วก็หาเผื่อไปเลยสัก20ลูก30ลูกเพื่อเราจะเอาไปเชิญบอสนะฮะอ่ะพอเราได้แล้วนะครับเราก็ออกจากประตูตรงนี้ได้เลยครับนี่ฮะ ออกแบบระมัดระวังครับพอเรามาถึงแล้วนะครับนะให้เราเนี่ยไปที่เกาะอีเวนต์นะมันจะเป็นแบบว่าเกาะอีเวนต์ใหญ่นะครับอ่ะ ให้เรากลับไปที่เกาะแรกก่อนแล้วกันนะครับใครจำทางเกาะแรกได้นะครับเราก็กลับไปที่เกาะแรกก่อนนะครับพอเรามาที่เกาะแรกแล้วเราก็มาที่ฝั่งนี้นะครับ ฝั่งตรงนี้เลยเนี่ยฝั่งนี้นะครับอันนี้คือเกาะแรกนะครับแล้วก็มาที่ฝั่งนี้ครับจะสังเกตได้แล้วว่ามันจะมีเกาะแมวตรงนู้นแล้วก็เกาะตรงนี้นะครับแล้วเราก็ไปที่หลังเกาะแมวครับเนี่ย นี่มันจะมีตึกแบบนี้นะครับคุณผู้ชมอีเวนต์บอสนะคุณผู้ชม นี่ฮะพอเรามาถึงแล้วนะครับตรงกลางเนี่ยมันจะมีที่อัญเชิญนะครับให้เราเอาลูกบอลที่เราไปตีมาครับไปตีมาที่ตรงสนามบอลตรงนั้นน่ะเอามาเสกบอสตรงนี้ได้เลยปุ๊บ และบอสก็จะเกิดมานะครับนี่ฮะ แล้วเราก็ตีบอสไปเรื่อยๆจนกว่าจะได้แชมเปี้ยนชิพนะโอกาส drop 5% นะครับโอ้โหถามว่ายากไหมมันก็ยากเพราะว่าบอสมันถึกนะฮะอ่ะหลังจากที่เราได้มาแล้วนะครับสำหรับ Orb Atomic แล้วก็ตามด้วยแชมเปี้ยนชิพนะให้เราไปที่ เกาะบอสนะครับผมมันจะชื่อว่าเกาะบอสอ่ะให้คุณผู้ชมกลับไปที่เกาะแรกก่อนนะครับ แล้วก็บินไปที่ข้างหน้าเกาะแรกนะครับ เนี่ยข้างๆเกาะอีเวนต์เนี่ยนะครับมันจะมีเกาะบอสอยู่ให้เราหาข้อความแบบนี้นะครับผมอาจจะไม่ได้บอกทางแบบละเอียดพอมาถึงแล้วเราก็มาที่หลังเกาะตรงนี้นะครับเนี่ยไอ้คำว่าบอสเนี่ยเกาะบอสเนี่ยนะครับ ผมจะบอกแค่นี้แหละว่ามันเป็นชื่อเกาะบอสนะครับแล้วก็มาที่ด้านหลังครับนี่มันจะมีโต๊ะครับตรงนี้เลยเอา Orb Atomic นะครับแล้วก็ตามด้วยแชมเปี้ยนชิพนะครับเอามา craft ได้เลยครับเราก็จะได้ Cid Eye มาครับคุณผู้ชมนี่ฮะ ทางงงก็สามารถถามผมได้ในใต้คอมเมนต์นะครับผมอาจจะสอนเร็วไปด้วยนะครับนี่ และเราก็จะได้ Cid Eye นะครับนี่พอเราได้ Cid Eye มาแล้วแล้วก็ตามด้วย Shadow V1 นะครับแล้วก็ตามด้วยค่าหัวนะครับ50 ล้าน แล้วก็ตามด้วย Orb Atomic 1 ลูกที่ผมบอกไปนะครับ เนี่ย Orb Atomic ครับเพียงแค่นี้เราก็จะทำ V2 ได้แล้วนี่พอเรามีครบทุกอย่างแล้วเราก็ไปที่เกาะบอสนะครับผม เกาะบอสอีเวนต์นะครับเอาง่ายๆเลยคือเกาะที่อยู่ขวามือเกาะแรกครับอันนี้คือเกาะแรกใช่ไหมนะครับ เราก็มาที่เกาะตรงเนี้ยที่มีแมวแล้วก็มาข้างหลังเนี่ยมันจะมีเกาะตึกตรงเนี้ย ผมอาจจะบอกทางไม่ละเอียดก็ขอโทษด้วยเนอะนะฮะพอเรามาถึงแล้วนะครับเราก็มาที่บริเวณด้านหลังเนี่ยเราจะสังเกตได้เลยว่ามันจะมี Seek นะครับเนี่ยสังเกตได้เลยเนี่ยนะครับเนี่ยเราก็เอาของทุกอย่างเนี่ยเอามาแลก Seek V1 ได้เลยเอ้ย V2 ได้เลยครับเนี่ยใช้ค่าหัว50 ล้านค่าหัวฟาร์มเกาะฟุตบอลก็ได้นะที่มัน drop ลูกบอลนะครับดีมากเลยตรงนั้นนะครับ Shadow V1 Orb Atomic Six Eye นี่ซื้อเลยนะครับเพียงแค่นี้ก็จะได้มาแล้วครับสำหรับ Seek V2 เดี๋ยวเรามาดูพลังกันดีกว่าครับไอ Seek V2 นี่อาจจะสอนงงเพราะว่าอาจจะบอกเกาะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ก็ขออภัยนะฮะอ่ะมาดูการฟันดีกว่า จะมีทั้งหมด5 skill นะครับมาดูท่าแรกกันดีกว่าครับ นี่เป็นการยิงคลื่นนะครับโอ้โห แล้วมันแบบขโมงเลยครับเนี่ยควันขโมงเลยดูดิ เยสมองไม่เห็นอะไรเลยครับเนี่ยส่วน skill 2จะเป็นการตัดนับ skill 3เป็นการยิงคลื่นนะครับโอ้โหเหมือนอย่างก็ฟรีเลนเลยนะครับผม แล้วก็มีออร่าแผ่ออกมาครับโอ้ตายเลยนะครับ skill 4เยสเยสเยสอย่างเท่อย่างเท่นะครับผมนี่ฮะ นี่ก็เป็น skill ที่4นะครับนี่ฮะโอ้โห โอ้โห ใหญ่เหลือเกินนะครับนี่ฮะโอ้โหมันใหญ่มากเลยนะครับอ่ะ skill ตัว F ตัว F เหมือนจะเป็นการเปิดโหมดนะคุณผู้ชมนี่ฮะ skill ไม่ได้เปลี่ยนไปนะครับ skill นี่เหมือนเดิมเป๊ะเลยนะครับนี่ผมชอบท่าที่3เนี่ยเหมือนแบบเป็นจอมเวทเลยนะครับส่วนท่าที่4 I am Atomic นี่ เจ็ดลูอย่างเท่ครับอ่ะเดี๋ยวผมจะให้ดูแล้วผมก็จะไปสอนทำ V3 เลยแล้วกันนะครับคุณผู้ชม เอาละครับก็ต่อไปก็จะมาสอนทำ Seek Beta นะครับแต่ว่า Seek Beta เนี่ยบอกเลยว่าทำยากมากเลยนะฮะมือใหม่เนี่ยถอยไปคนเก่งเนี่ยถอยเลยนะฮะแม่งทำยากจริงครับผมพอๆกับ Blox Fruits เลยนะฮะอ่ะวิธีการทำเลยให้เราเนี่ยไปหาของมาตามนี้นะครับ1 Seek V2 หรือว่า Shadow V2 นะครับให้เราย้อนกลับไปดูเมื่อกี้ที่ผมสอนไปนะครับแล้วก็ตามด้วย Seek Eye นะครับจะเป็นลูกตา Seek นะครับแล้วก็ต่อไปฮะก็คือแหวนลิงนะครับแต่ว่าแหวนลิงไม่กล้าออกมากลัวหายนะครับ แหวนลิงเนี่ยมันอยู่ตรงไหนก็ไม่รู้เมื่อกี้ผมเก็บไปเนี่ยหายแล้วเนี่ยนี่โอ้โหนึกว่าหายไปแล้วครับมันจะชื่อว่า RING เดี๋ยวผมให้ดูหน้าตาแป๊บเดียวแล้วกันนะครับนี่ โอ้โหออร่าประการตาเหลือเกินนะครับรีบเก็บก่อนจะหายนะครับแล้วก็ต่อไปเลยค่าหัว50ล้านนะครับนี่ให้เราใช้ประมาณนี้เลยครับอ่ะวิธีการทำ Shadow V2 ให้เราย้อนกลับไปดูเมื่อกี้ที่ผมสอนไปนะครับแล้วก็ตามด้วย Six Eye วิธีการทำ Six Eye เลยก็คือให้เราเนี่ยไปหา Orb Atomic มาครับเนี่ย Orb Atomic แล้วก็ตามด้วย Championship นะครับสองอย่างนี้วิธีการทำ R Six Eye นะครับอ่ะส่วนวิธีการทำ Orb Atomic นะคุณผู้ชมให้เราไปหา มงกุฎสีดำนะครับแล้วก็ตามด้วย Orb Shadow นะครับ Orb Shadow นะครับหาได้จากเกาะข้างหน้าเกาะแรกก็คือเกาะอีเวนต์นะครับให้เรามาที่นี่ครับข้างหน้าเกาะแรกนะครับแล้วก็จากนั้นเราก็ตีพวกซีคาเกโนที่อยู่ตรงเนี้ย โอกาส drop ปริศนาแล้วก็ต่อไปมงกุฎนะครับมงกุฎสามารถหาได้จากเกาะทะเลทรายนะครับ หาง่ายๆเลยเกาะทะเลทรายอยู่ซ้ายมือเกาะแรกครับนี่ฮะ มาที่ซ้ายมือเกาะแรกจะมีเกาะทะเลทรายนะครับแล้วก็จากนั้นเราก็เข้าไปในประตูเกาะทะเลทรายตรงนี้นะครับ แล้วก็มาสุ่ม auto click จนกว่าจะได้มงกุฎโอกาส 2.5% นะครับนี่พอเราได้ Orb Shadow กับมงกุฎ2อย่างนี้นะครับให้เราไปที่เกาะนารูโตะนะครับเกาะนารูโตะจะอยู่ใกล้ๆเกาะทรายนี่เลยนะครับจะอยู่ตรงนี้นะครับผม มันจะเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับแล้วก็ให้เราเนี่ยมาที่สำนักงานโฮคางินะครับ โอเคพอเรามาถึงเลยนะครับจอดตรงนี้เลย ปุ๊บแล้วก็เลี้ยวมาตรงนี้ครับมันจะมีประตูเข้าได้แล้วก็เข้าไปในประตูครับ ปุ๊บเข้าไปนะครับแล้วก็มันจะมีประตูให้เราเลือกครับให้เราเลือกประตูนี้นะครับ แล้วเราก็ขึ้นไปบนไดครับเราก็ตรงไปแล้วครับผมนี่ตรงไปเลยฮะ ปึ๊บแล้วก็เอามาครับตรงนี้นะครับเราก็จะได้ Orb Atomic มาครับนี่ ได้มาแล้วครับส่วนผสมแรกครับต่อไปก็คือแชมเปี้ยนชิพนะครับแชมเปี้ยนชิพก็คือวิธีการหาให้เราเนี่ย ไปที่เกาะข้างๆเดี๋ยวผมจะบอกทางไปแล้วกันนะครับแป๊บหนึ่งนะครับผมเอาละครับวิธีการหาแชมเปี้ยนชิพนะครับก็คือให้เรามาที่เกาะแรกก่อนแล้วกันนะครับเพื่อจะบอกทางไปนะครับพอเรามาที่เกาะแรกแล้วให้เราหันไปทางทิศ W หรือว่าทิศ NW นะครับแล้วเราก็ตรงไปแล้วครับผม นี่ มันจะมีเกาะตึกตรงนี้มันจะอยู่ใกล้เกาะทะเลทรายนะเกาะนี้นะครับพอเรามาที่นี่เลยนะครับเราก็มาที่มุมนี้ครับนี่ฮะไอ้ตรงนี้เป็นไอ้บอสเกิดใช่ไหมแล้วเราก็มาที่ตรงนี้ครับมาที่มุมนี้เลยนะครับมันจะมีประตูหนึ่งที่เข้าได้พอเข้าไปมันจะเป็นสนามบอลนี่ เข้ามาปุ๊บแป๊บหนึ่งนะครับ โอเคเราก็เข้าไปแล้วครับผมประตูไหนประตูนี้นะครับ เข้ามาปุ๊บมันจะเป็นสนามบอลให้เราระวังไอ้พวกข้างในด้วยแล้วเราก็หาลูกบอลนะครับ ลูกบอลโอกาส drop 10% นะครับไอ้ตรงเนี้ยฟาร์มค่าหัวดีมากแนะนำครับคุณผู้ชมให้เราหาลูกบอลเอาไปเชิญบอสหาเยอะๆยิ่งดีหาสักประมาณ100ลูก20ลูกก็ได้นะคุณผู้ชม50ลูกกำลังดีครับนี่จะเป็นลูกบอลหน้าตาแบบนี้พอเราได้แล้วเราก็ออกจากที่นี่เลยครับผม ออกไปเลยฮะเอามาเยอะๆเลยลูกบอลนะครับ แล้วเราก็ไปที่เกาะแรกเลยครับคุณผู้ชมเพื่อบอกทางไปเกาะต่อไปฮะ โอเคมาที่เกาะแรกครับ สมมติว่าตรงนี้คือเกาะแรกใช่ไหมให้เราเนี่ยมาที่มุมนี้ครับ มาที่มุมนี้ของฝั่งเกาะแรกนะครับผมนี่ทาง ESE นะครับทาง ESE เนี่ยนะครับมันจะมีเกาะแมวแล้วก็เกาะตรงเนี้ยนะครับให้เรามาที่ตรงเนี้ย มันจะมีเกาะ บอสอีเวนต์นะครับนี่ มาที่นี่ฮะอีเวนต์บอสนะคุณผู้ชมมาที่นี่ครับแล้วก็จากนั้นเนี่ยให้เราเนี่ยทำการแบบว่าเอาบอลเนี่ยมาเสกตรงนี้ครับเสกบอสตรงนี้เลยปุ๊บจะมีบอสออกมาแล้วเราก็ตีไปเพื่อหาแชมเปี้ยนชิพโอกาส drop 5% นะครับนี่จะเป็นแชมเปี้ยนชิพหน้าตาแบบนี้ พอเราได้ Orb Atomic แล้วก็ตามด้วยแชมเปี้ยนชิพ2อย่างนี้แล้วเราก็ไป craft Cid Eye ได้เลยครับ ไปที่เกาะข้างหน้าเกาะแรกครับมาเดี๋ยวผมกลับไปที่เกาะแรกก่อนนะครับ อาจจะบอกทางมั่วหรือไม่ค่อยละเอียดก็ขออภัยด้วยนะเพราะว่าเกาะมันกว้างจริงๆเกมเนี้ยนะครับผม มาที่เกาะแรกใช่ไหมข้างหน้าเกาะแรกจะเป็นเกาะอีเวนต์นะครับมานี่แล้วก็เลี้ยวไปตรงนี้นะครับมันจะชื่อว่าเกาะบอสนะครับนี่ฮะมาที่นี่ปุ๊บแล้วก็ไปที่ด้านหลัง เอาง่ายๆคือมันจะชื่อเกาะบอสให้เรามาที่นี่ครับพอมาด้านหลังตรงเนี้ยมันจะมีโต๊ะ craft นะครับผม เราก็ทำการเอา Orb Atomic กับแชมเปี้ยนชิพเอามา craft เลยครับ Cid Eye นี่เราก็จะได้ Cid Eye มาครับผมนี่ฮะ โอเคพอเราได้แล้วเราก็เก็บใส่กระเป๋าเลยครับคุณผู้ชม เอาละครับก็ต่อไปก็คือวิธีการหาแหวนนะครับนี่ฮะแต่ผมขอรีบเก็บก่อนดีกว่าเดี๋ยวมันหายครับนี่ฮะอ่ะวิธีการหาแหวนเลยก็คือให้เราเนี่ยไปหาที่เสกบอสก็คือให้เราเนี่ยไปหามงกุฎนะครับ หรือว่าหา Orb Atomic นี่แหละแล้วก็วิธีการทำ Orb Atomic นะครับเดี๋ยวผมให้ดูหน้าตาก่อนแล้วกันนะครับแต่หลายๆคนคงจะรู้แหละว่าทำไงฮะอ่ะวิธีการทำแบบว่าOrb Atomic ที่เสกบอสนะครับก็คือให้เราไปหา Orb Shadow แล้วก็ตามด้วยมงกุฎวิธีการหามงกุฎนะครับจะเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับไปหาที่เกาะทะเลทรายตรงนี้นะครับ มาที่เกาะทะเลทรายครับแล้วก็เข้าไปประตูตรงนี้ เข้าประตูปุ๊บมันจะมีให้เรากดสุ่มแล้วก็สุ่มไปเรื่อยๆจนกว่าจะได้มงกุฎนะฮะ 2.5% พอเราได้แล้วนะครับต่อไปให้เราไปหา Orb Shadow นะครับนี่ สิ่งนี้หาได้จากเกาะข้างหน้าเกาะแรกก็คือเกาะอีเวนต์นะครับนี่จะเป็นหน้าตาชื่อเกาะอีเวนต์แบบนี้นะฮะ เราก็แค่ตีซีคาเคโน่นะครับ ตีซีคาเคโน่ตรงนี้นะครับแล้วก็โอกาส drop เท่าไหร่แล้วก็ตีไปเรื่อยๆจนกว่าจะได้มาครับพอเราได้2อย่างนี้นะครับแล้วก็ไป craft Orb Atomic ได้เลยก็คือให้เราไปที่เกาะตรงนี้ มาที่เกาะทะเลทรายก่อนครับ พอเรามาที่เกาะทะเลทรายแล้วเราก็ตรงไปตรงนี้ครับข้างหลังเกาะเนี่ยมันจะมีเกาะใหญ่ๆตรงนี้ นี่เป็นเกาะนารูโตะแล้วก็พอเรามาที่นี่แล้วเราก็มาที่สำนักงานโฮคังเงะนะครับ แล้วก็เข้าไปในประตูตรงนี้ครับนี่สำนักงานมันจะมีประตูให้เราเข้าครับแล้วก็เข้าไปเลยครับผม แล้วมันก็จะมีประตูให้เราเข้าตรงนี้นะครับเราก็เข้ามาประตูตรงนี้นะครับ นี่แล้วก็ขึ้นบันไดไป ตรงมาเลยนะครับ แล้วเราก็เอามา craft เลยครับนี่ฮะมงกุฎสีดำแล้วก็ตามด้วย Orb Shadow เอามา craft เป็น Orb Atomic ผมแนะนำให้ craft เยอะๆยิ่งดีนะเอามาสักประมาณ 20-30 ลูกเลยก็ได้นะครับพอ craft เสร็จแล้วก็เก็บใส่กระเป๋าได้ไม่ต้องกลัวหายนะครับนี่อ่ะหลังจากที่เราได้นะครับเราก็ไปที่เกาะโอคารุนนะครับเดี๋ยวผมจะบอกทางไปแล้วกันนะครับเอาง่ายๆเลยให้เรากลับไปที่เกาะแรกก่อนนะครับ กลับไปที่เกาะแรกเลยครับคุณผู้ชม โอเค พอเรากลับมาที่เกาะแรกแล้วเราก็ขอปิดเพลงก่อนเลยแล้วกัน อ่ะกลับมาที่เกาะแรกเสร็จแล้วนะครับนะ ไปข้างหน้าเกาะแรกครับมันจะมีเกาะอีเวนต์บอสใช่ไหมแล้วก็ข้างๆเกาะอีเวนต์เนี่ยมันจะเป็นเกาะโอคารุนนะครับทางใต้ ทางทิศ NE นะครับนี่ฮะจะเป็นเกาะโอคารุนนะครับเป็นเกาะเล็กๆเลยครับผม นี่ แล้วเราก็มาที่ตรงนี้นะครับมันจะมีแบบว่าอุโมงค์นะครับหรือว่าท่อระบายน้ำนะครับให้เราเข้าไปข้างในครับนี่ฮะแล้วก็เข้าไปเลยครับผม พอเราเข้ามาเสร็จแล้วนะครับนี่ฮะเราก็เอา Orb Atomic ที่เรา craft มานะครับเป็น Orb Atomic แบบนี้ใช่ไหมนะครับนี่ แล้วก็มากดเสกบอสตรงนี้เลยครับเสกไปเลยนะครับ Orb Atomic ปุ๊บแล้วก็ซิกมันก็จะเกิดมาตรงนี้นะครับใครที่มี Shadow V2 บอกเลยว่ามันตีซิกเข้าอยู่นะครับนี่มันยิงไกลได้นะครับสบายนะผมนี่ฮะเราก็ทำการเสกบอสแล้วก็ตีบอสซิกไปเรื่อยๆนะครับ เพื่อหาแหวนลิงครับโอกาส 0.5% นะครับโอ้โห พอๆกับ Blox Fruits เลยนะเนี่ยนะฮะอ่ะแล้วก็หาไปเลย1อันนะครับพอเราได้ของที่ผมบอกไปนะครับใช้อะไรบ้างครับใช้ Cid Eye ครับผม Cid Eye แล้วก็ตามด้วยแหวนลิงนะครับพอเรามีครบทุกอย่างแล้วนะครับ Shadow V2 แล้วก็ค่าหัว50ล้านครับแล้วก็มาเกาะใกล้ๆเกาะนี่เลยครับเกาะโอคารุนเนี่ยมันจะมีเกาะใกล้ๆกันเลยครับก็คือเกาะตรงเนี้ย มันจะเป็นเกาะที่มีแชงคูดอยู่ แล้วเราก็ขึ้นมาบนเสาครับมันจะมีเสาต้นเดียวเลยก็คือเสาต้นนี้นะครับ เอามา craft ได้เลยครับผมนี่ฮะโอ้โหทำยากเหลือเกินแล้วก็อาจจะบอกทางไม่ดีเท่าไหร่ก็ขออภัยจริงๆครับคุณผู้ชม50ล้านค่าหัว Shadow V2 ก็คือนี่ฮะแล้วก็ตามด้วยลิงแล้วก็ Cid Eye นี่ฮะโอเคเดี๋ยวผม craft เลยแล้วกันครับCid Eye Cid Eye เร็วๆหน่อยเร็วๆหน่อยเดี๋ยวมันหลุดโอเคกดไปนี่ฮะเพียงแค่นี้เราก็จะได้มาแล้วครับคุณผู้ชมโอ้โหในที่สุดก็ได้มาแล้วอ้าว แต่มันเป็นไอ้นี่ครับ มันเป็นชำแรงว่ะเฮ้ยนะครับ ทำไมมันเป็นชำแรงอ่ะ <laughs> โอ้ มันไม่ใช่ Zeke Beta เหรอโอเคเอาเป็นว่าอ่ะเดี๋ยวผมจะลองแบบว่ากดลองใช้ก่อนนี่ เป็นการข่วนนะครับ โอ้โห นี่คือ Zeke Beta เหรอเนี่ยส่วนท่า2เป็นการตวัด ส่วนท่า3เฮ้ยเป็นการโจมตี ส่วนท่าที่4โอ้ เป็นการใช้ AM Atomic นะครับ เฮ้ยนี่คือ Zeke Beta เหรอวะ กูนึกว่าชำแรงแต่ว่า skill มัน ดูน่าจะอลังการนะเนี่ย เฮ้ย นี่ เยสอลังการกว่า V2 นะครับ นี่เป็นการทำครั้งแรกไงนะครับทำแบบสดๆเลยนะฮะนึกว่ามันจะเป็น Zeke Beta เฮ้ยมันมีท่า skill F ว่ะนี่ เยสเยส เฮ้ย เฮีย เหมือนใน Blox Fruits เลย
そして知るがいい。
อ่ะเดี๋ยวเรามาดู skill กันดีกว่าฮะ
天をうがつ我が至高にして究極たる最強無比の一撃を。
หุย Blox Fruits เปิด โอ้โหเหมือนใน Blox Fruits เลย
ま、今回は本当に見るだけだけど。
แล้วก็มีเสียงบ่นของซิกนะฮะ เหมือนใน Blox Fruits เดียบเลยนะฮะแต่ว่าดาบมันไม่ค่อยเท่เท่าไหร่เลย <laughs> มันเป็นชำแรงนะฮะ ซิกอันธพาลผู้มีสไตล์นะครับนี่ฮะก็นี่ก็เป็นวิธีการทำ V หรือว่า beta นะผู้ชม เดี๋ยวผมดูก่อนว่ามันมีวิธีการทำ beta หรือเปล่าว่าหรือว่ามันจบแล้วนะครับมันน่าจะจบแล้วนะคุณผู้ชมเท่าที่ผมดูคลิปน้องที่สอนมาครับนี่ฮะ อ่ะโอเคคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยเพื่อเป็นกำลังใจสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับไปแล้วครับบ๊ายบายจ้า